เต๋าทีวีพูลสวนแรง คนแห่แบน ชี้แตงโมนิดาดับจริง ลั่นใครปากดีเจอกันที่ศาล ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปรายการที่มีเต๋าทีวีพูล ติมทีวีพูล และพิธีกรอีกคนดำเนินรายการ โดยช่วงหนึ่งเต๋าได้พูดถึงข่าวของแตงโม โยงไปถึงเหตุการณ์ในอดีตที่แตงโมเคยประสบอุบัติเหตุรุนแรงสองครั้ง แต่ก็มีปาฏิหาริย์พ้นเรื่องเลวร้ายมาได้ พร้อมยกเป็นแมวเก้าชีวิตพิธีกรอีกคนพูดว่าก่อนหน้านี้แตงโมเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน และจริงหรือไม่ที่แตงโมเป็นแมวเก้าชีวิต เต๋าบอกว่าแต่ชีวิตนี้มันจะรอดไหมล่ะ ชีวิตมันค่อนข้างจะน่ากลัว พิธีกรอีกคนพูดว่าอันนี้น่าจะครบเก้าชีวิตพอดี หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดเต๋าทีวีพูลเปิดใจทางโทรศัพท์ว่าตนไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ อยากโยงอะไรก็โยง ตายแล้ว ไม่ได้อยากพูดอะไร เฉยๆ ด้วยเหตุการณ์จมน้ำไปขนาดนั้น จริงๆรู้มากกว่านั้นอีก ไม่อยากพูดออกอากาศด้วย เรื่องมีมากกว่านั้นอีกบนเรือน่ะ และแตงโมกับตนเองนั้นก็ดีกันนานแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ จะมาถามอะไร แมวเก้าชีวิตก็ไม่ใช่แมวเก้าชีวิตก็ตายไปแล้ว ถามว่าคำพูดแรงไปไหม เต๋าทีวีพูลบอกว่าตนเองมองว่าคนไทยสันดานตอแหลดัดจริต คนไทยสันดานอย่างนี้ อย่าไปใส่ใจกับคำพูดคน ถ้าใส่ใจคำพูดคนไม่ต้องทำมาหากิน ที่พูดไปมันคือข้อเท็จจริง ก็ไม่ใช่แมวเก้าชีวิต แต่ครั้งนี้จะรอดไหม ในมุมคำพูดไม่ได้แรง ถ้ารู้ความจริงที่ขึ้นไปบนเรือ แรงกว่าที่พูดหนึ่งร้อยเท่า บอกเลยอันนี้ไม่แรง อันนี้ซอฟต์สุดแล้ว อันนี้เบาแล้ว เมื่อถามว่าอยากบอกอะไรสำหรับคนที่จะแบนไหม เต๋าทีวีพูลบอกว่าแบนอะไร ไม่ได้เล่นละคร จะแบนอะไรล่ะ ถูกไหม ไม่ได้เป็นนางเอก ไม่เห็นแบนได้สักครั้ง คำว่าชาวเน็ตบอกเลยนะ ชาวเน็ตไม่มีตัวตน เวลาถูกฟ้องก็มาร้องไห้คนเดียวอยู่หน้าบัลลังก์ และตอนนี้ตนก็รวบรวมหมดแล้วที่ด่าบอกเลยจะฟ้องพรบคอม เรื่องนี้เจ้านายสั่งให้ฟ้อง ฟ้องหมด มันเป็นสิ่งที่เราพูดได้ นอกจากนี้ก่อนจะทำงานบันเทิง ตนก็ทำข่าวอาชญากรรมมาก่อน ในความสัมพันธ์กับแตงโมเราดีกันแล้ว คุยกันมาตั้งนานแล้ว นี่ก็ขอคิวไปออกรายการ จะขึ้นรายการก็จะมาเป็นคนแรก แต่ตอนนี้ตายแล้ว แต่คนบางคนยังเข้าใจอยู่เลยว่าทะเลาะกัน นอกจากนี้คำพูดถ้าจะกระทบ ก็กระทบแค่แตงโม ส่วนคนอื่นเสือกอะไร นี่ด่าแตงโมหนักกว่านี้ ยังไม่รู้สึกอะไรเลย คนพวกนี้สารแน่ อย่าไปให้ค่าอะไรเลย ไม่ให้ค่าเสียเวลา ไม่อยากตอบ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ